เอาแม่เอาแม่มา ลูกสาวแลมโบ้ ที เค ห้าเจ็ดเก้าครับเกิดจากแม่ระดับนางสาวไทยครับแม่สวยมากเอาแมวมาโชว์นะครับ นะอยู่ที่ บ้านโพนทันเนาะ บ้านโพนทัน ตำบลเชียงหวางอำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานีดูตูดครับตูดย้วยอ่าชีสสะดือแข้งขาสวยมาก อ่าแม่ระดับเกรดประกวดเลยละครับแม่เขาเนี่ย ครับแม่เขาเนี่ยอ่าเคยเคยเคยอ่ะคนสวย คนสวยเป็นไงครับ ลูกสาวแลมโบ้อ่า เอาจูงไม่ไม่พอนะ นะเดี๋ยวดูแม่ครับดูแม่ครับแม่ระดับนางสาวไทยคุณพ่อจูงจูงแม่ไหม ครับ อ่าปล่อยเลี้ยงปล่อยทุ่งครับแข็งแรงครับเป็นวัวที่แข็งแรงมากเลี้ยงปล่อยทุ่งครับนะ อุปสรรคยังไก่เด้อพอเด้อไก่เป็นตัวนำพยาธิอย่างดีนะครับมันกินแล้วเห็นไหมครับขี่ใส่ห้างครับใส่ห้างหญ้างัวก็กินขี้ไก่ครับ นะ ขี่ใส่ขี่ใส่รางหญ้าวัวก็กินขี้ไก่พอเอาเอาแมวมา เออดูแม่ครับแม่ระดับนางสาวไทยครับดูแม่ครับ นี่นะครับแม่เขาเด็ดขาดมาก อ่านะดูแม่ครับดูแม่ ครับนะไก่ครับไม่ไม่เหมาะนะครับที่จะอยู่กับวัวครับนะอ่าคอกนี้ผสมแลมโบ้สามตัวเนาะ ผสมแลมโบ้สามตัวผสมเคซีนิกอนอีกหนึ่งตัว อ่าตัวแรกก็คือแม่นี้ครับผสมออกมาก็ได้ลูกสาวตัวนี้ครับอ่าสองเดือนสองเดือนกับอีกยี่สิบเจ็ดวันครับสองเดือนยี่สิบเจ็ดวันอ่าเกิดจากแม่ตัวนี้ ตัวที่สอง โอ้อยู่ในคอกนี้ครับอ่ารอคอกอ่าตัวที่สองอยู่ในข้างในครับใกล้คลอดแล้วครับอ่าตัวที่สามใส่ผสมเคซีนิกอนครับห้าร้อยทับหก อ่าแม่นี้ครับผสมเคซีนิกอนห้าร้อยทับหกคือแม่นี้ครับ อ่าเคซีนิกอนห้าร้อยทับหกแล้วก็เมื่อกี้นี่มาผสมแลมโบ้ครับ ลูกสาวไอ้มดแดงครับของเสียตู่โชคเนรมิตฟาร์มครับลูกสาวไอ้มดแดงสวยมากใส่แลมโบ้เข้าไปครับเมื่อกี้ครับผสมไปเมื่อกี้ อ่าสรุปคอกนี้ อ่าสามตัวแรกนี่ผสมครั้งเดียวเนาะ แต่ตัวที่สี่ต้องลุ้นครับว่ามันจะติดหรือเปล่าครั้งเดียวครับก็ถ้าติดก็ถือว่าทำสถิติผสม ดอกเดียวเนาะดอกเดียวได้ลูกวัวสี่ตัวสำหรับอ่าคอกวัวอยู่ที่อ่าบ้านโพนทันตำบลเชียงหวาง อำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานีเหมือนอ่าเหมือนของคุณสายันอยู่ที่บ้านหนองบงอำเภอเมืองคงจังหวัดคงก็ดอกเดียวครับสี่ตัวรวดได้ลูกวัวสี่ตัวครับที่ที่อำเภอคงขอบคุณทุกท่านที่มาเยี่ยมชมครับแม่ระดับนางสาวไทยครับใส่แลมโบ้ ไม่ผิดหวังครับตูดย้วยแน่นอนครับลูกแลมโบ้นี่นะ อ่าท้ายสวยอ่ะคนสวยคนสวยเป็นไงครับลูกสาวแลมโบ้ทีเคห้าเกตเก้าเกิดแม่เกิดจากแม่ระดับเกรดพรีเมียมครับอ่าดูเลยครับแม่ นะใส่แลมโบ้เข้าไปนี่คือการพัฒนาที่ถูกทาง นะ นี่คือการพัฒนาที่ถูกทาง ขอบคุณทุกท่านที่มาเยี่ยมชมมีความสุขครับนะเกษตรกรก็ติเรื่องไก่ครับนะไก่กับวัวมันไปด้วยกันไม่ได้ครับนะไก่กับวัวมันไปด้วยกันไม่ได้เพราะว่าไก่เป็นตัวนำพยาธินะ เขาก็จะมาคุ้ยเขี่ยอาหารของวัวครับแล้วก็ขี้ใส่ รางอาหารแล้วก็วัวก็กินขี้ไก่เข้าไปครับพยาธิทั้งนั้นครับ ขอบคุณทุกท่านที่มาเยี่ยมชมครับเป็นครอบครัวนะครับการเลี้ยงเนี่ยเขามีงานประจำ งานมั่นคงประจำแล้วก็ แล้วก็อันนี้มาเลี้ยงวัวดีไม่ดีอนาคตอาจจะเป็นอาหารไออาชีพหลักเนาะไม่แน่นะอันนี้เอาเอาเลี้ยงเพลินๆก่อนครับอนาคตไม่แน่ อ่าตอนนี้เลี้ยงดูเล่นอนาคตอาจจะเป็นอาชีพหลักก็ได้ครับมีความสุขครับขอบคุณทุกท่านที่มาเยี่ยมชม ทักทายนะเลี้ยงวัวให้มีความสุขแบบนี้ครับนะแล้วก็มีหมอจากขอนแก่นมาผสมเทียมให้เนาะก็อุ่นใจครับนะก็น่าจะอุ่นไม่ต้องเคลียร์ตัวเองนะครับเพราะนัด นัดผมตั้งแต่เที่ยงเนาะมาเกือบค่ำเป็นสไตล์หมออิ๋วครับทุกครั้งครับแล้วก็ได้ลูกวัวทุกครั้งเลยขอบคุณครับที่มาทักทายครับขอบคุณครับผม